หนึ่ง
สวัสดีค่ะพบกันอีกแล้วนะคะกับช่องครัวนานา ถ้าคุณหิวข้าวอย่าลืมถือข้าวเปล่ามาช่องพี่ ช่องพี่ไม่มีข้าวช่องพี่จะมีแต่กับข้าวและไอเดียการทำกับข้าวอร่อยๆไว้คอยต้อนรับคุณนะคะ หากไม่รู้จะกินอะไรดีให้เปิดมาที่นี่นะคะ ช่องครัวนานานะคะ แล้วคุณจะได้ไอเดียในการกลับไปทำกับข้าวที่บ้านคุณค่ะ วันนี้พบกับเมนู ต้มยำโป๊ะแตกจ้า
หนึ่ง
ต้มยำโป๊ะแตกของเราก็ประกอบไปด้วยกุ้งจ้าอันนี้ เป็นกุ้งไข่นะทุกคนแล้วเป็นกุ้งนิ่มนะคะเปลือกเขานิ่มนะจ๊ะกุ้งนิ่มนะจ๊ะแต่กุ้งยังไม่เน่านะจ๊ะเพิ่งซื้อมานะยังสดๆอยู่ แล้วก็จะมีปลาหมึกนะคะ อันนี้ก็เป็นหนวดหมึกยักษ์นะจ๊ะซอยออกมาได้ประมาณนี้นะจ๊ะ แล้วก็มีหอยแมลงภู่นะจ๊ะ นะจริงๆแล้ว ต้มยำทะเลหรือต้มยำโป๊ะแตกเนี่ยมันยังมาไม่ครบทั้งทะเลนะทุกคน เพราะว่าอันเนี้ยมันขาดนางเงือกอยู่นะคะ ทุกคนหาซื้อนางเงือกไม่ได้นะจ๊ะ แป๋วนะเพราะว่านางเงือกไปรอเธอที่สมิลา อยู่นานแล้วพระอภัยยังไม่มา นางเงือกไปอยู่ที่เกาะสมิลาอยู่นะจ๊ะเลยหาซื้อไม่ได้นะจ๊ะทุกคน ก็เลยได้แค่นี้นะจ๊ะอ่านะเครื่องปรุงก็จะมี นะพริกชี้ฟ้าแดงหรือพริกจินดาแดงสิบเม็ดนะจ๊ะแล้วก็พริกขี้หนูสวนจ้า พริกขี้หนูสวนสามสิบเม็ด กระเทียม กระเทียมจีนนะคะห้ากีบหอมแดงหัวเล็กๆสิบห้าหัวนะจ๊ะ เอ่อ มะเขือเทศนะจ๊ะแล้วก็มะนาว แล้วก็ ตะไคร้นะจ๊ะแล้วก็ข่าจ้า แล้วก็ใบมะกรูดจ้า แล้วก็ใบกะเพราจ้า ในส่วนของเครื่องปรุงก็จะมีเกลือหนึ่งช้อนโต๊ะน้ำปลาห้าช้อนโต๊ะแล้วก็ผงชูรสครึ่งช้อนโต๊ะค่ะ แล้วก็จะมีน้ำเปล่านะคะขวดละหกร้อยมิลนะคะใส่ประมาณสองขวดนะจ๊ะทุกคน มีแค่นี้ค่ะเดี๋ยวเราไปทำกันเลยค่ะ ทุกคนอันนี้เรามาต้มกันนะจ๊ะอันนี้ก็มาตั้งน้ำไว้พักหนึ่งแล้วนะคะน้ำเดือดดีแล้ว อันนี้ก็ใส่ ตะไคร้ลงไปจ้า ใส่ตะไคร้ แล้วก็มีข่านะคะข่า ทุบให้กลิ่นเขาออกนะคะแล้วก็ค่อยซอยลงไปนะจ๊ะ ส่วนนี้ก็เป็นกระเทียมกับหอมแดงค่ะที่ทุบไว้นะคะใส่ลงไปก่อนจ้า ใส่เกลือลงไปจ้าหนึ่งช้อนโต๊ะจ้า เพื่อรสชาติที่เข้มข้นยิ่งขึ้นนะจ๊ะทุกคน นี่น้ำเดือดแล้วเราก็จะมาใส่ นะน้ำเริ่มเดือดแล้วนะจ๊ะเราก็จะมาใส่ปลาหมึกกับ กุ้งกันเลยจ้า เทเลยนะจ๊ะ ทุกคนหอยแมงภู่นะคะเราซื้อมาหนึ่งกิโลนะคะถ้าจะเอาเก็บไว้ทำอย่างอื่นมันก็จะไม่ค่อยสดแล้วเนาะ เราก็จะกินหมดนั่นแหละค่ะแต่ทีเนี้ย ถ้าใส่ลงไปในหม้อทั้งหมดมันมันจะเต็มหม้อนะทุกคนเอาเป็นว่าเดี๋ยวค่อยๆทยอยใส่แล้วกันเนาะเดี๋ยวพี่พี่จะใส่ประมาณครึ่งหนึ่งก่อนนะจ๊ะ ก็ใส่ลงไปจ้าหอยหอยแมงภู่นะคะเราจะใส่ทั้งเปลือกนะคะ หรือใครจะต้มแล้วแกะเปลือกใส่ก็ได้นะคะแต่ถ้าใส่ทั้งเปลือกนะให้ล้างผิว ภายนอกเขาหลายๆน้ำหน่อยนะคะแล้วก็ถ้ามีแปรงหรือมี อะไรก็ขัดนิดนึงนะจ๊ะให้เขาสะอาดนิดนึง อันนี้พี่จะใส่ไปก่อนครึ่งนึงนะจ๊ะ นี่ล้างหลายน้ำแล้วนะทุกคน มันอาจจะมีติดบ้างตามธรรมชาติไม่เป็นไรนะ อ่าเสร็จแล้วเราไม่ต้องรอให้หอยสุกนะคะเพราะเขาสุกเร็วมากเดี๋ยวก็สุกแล้วนะจ๊ะ ถ้าไม่สุกก็รอถึงวันศุกร์เหมือนเช่นเคยนะจ๊ะเราก็ใส่น้ำปลาลงไปจ้าตวงไว้แล้วสี่ช้อนโต๊ะจ้า กะส่วนมากกะเครื่องปรุงครั้งเดียวนะจ๊ะ อันนี้ก็ ผงชูรสจ้า ครึ่งช้อนโต๊ะนะจ๊ะ อ่ะมะนาวนะคะสองลูกจ้า เดี๋ยวบีบมะนาวใส่ถ้วยไว้ก่อนนะจ๊ะ ทุกคนมะนาวสองลูกเมื่อกี้นะคะเดี๋ยวจะตวงให้ดูว่าได้กี่ช้อนนะจ๊ะช้อนกินข้าวเรานี่แหละ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าประมาณเจ็ดช้อนโต๊ะนะทุกคน น้ำมะนาว มะนาวน้ำดีนะจ๊ะอันนี้ก็ ทุกคนก็ไปกะปริมาณดูนะคะว่ามะนาวนะ ที่ตัวเองใช้นะมันน้ำดีมากน้อยแค่ไหนนะคะลูกเล็กลูกใหญ่อะไรอย่างเงี้ยนะคะ อันนี้ก็ตวงแล้วได้เจ็ดช้อนโต๊ะค่ะว้ายถ้าปีไหมถ้าปีไหมทุกคน ระวังไว้ใกล้เตาแก๊สนะจ๊ะ เราจะจับยังไงล่ะทีนี้ เปลี่ยนอุปกรณ์จ้า อ่า เสร็จเรียบร้อยจ้าต้มยำโป๊ะแตกของเรานะจ๊ะ เดี๋ยวไปตักใส่ชามกันจ้า ก่อนจะตักใส่ชามนะจ๊ะ นี่จ้าทุกคน ใบกะเพราจ้าใส่ลงไปจ้า จบพิธีจ้า เสร็จเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะต้มยำโป๊ะแตกของเรานะจ๊ะเป็นยังไงคะสีสันน่าทานไหมนะลองใช้สูตรนี้นะคะอร่อยลงตัวจ้าลองชิมแล้วอร่อยมากอีกเช่นเคยนะคะทุกคนนะถ้าหากว่าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทั้งช่องครัวนานานะคะ และถ้าหากอยากให้ทำเมนูอะไรในคลิปต่อไปก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาทุกท่านไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ